ตอนที่ 18 ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ เราแบ่งอัตราส่วนระหว่างเหล็กและยาฟ้าที่ถลุงเอาไว้แล้วได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นก็เทโลหะผสมลงไปบนแม่พิมพ์แล้วทิ้งเอาไว้ 40 นาที เมื่อโลหะเริ่มเย็นตัวลงเราก็ใช้ค้อนทุบจนมีรูปร่างคล้ายกับเหล็กเส้น ต่อจากนั้นจึงราดด้วยน้ำเย็นเข้าไปอีกทีหนึ่ง ชา เสียงน้ำระเหยดังขึ้นเมื่อพวกมันโดนความร้อนจากเหล็ก ขั้นตอนนี้มีชื่อว่าการชุบแข็ง ก็เป็นการทำให้โลหะเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับผม เป็นขั้นตอนที่ใช้ในการเสริมความแข็งให้กับโลหะ ทันทีที่สมิธเห็นเราชุบแข็ง สีหน้าของเขาก็ดูจะผิดหวังเป็นครั้งแรก ท่าน รู้เรื่องเกี่ยวกับการชุบแข็งด้วยหรือ ผมศึกษาเกี่ยวกับการตีเหล็กมาบ้างนะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น กระผมนะไม่รู้หรอกนะว่าท่านไปศึกษามาจากที่ไหน แต่ดูเหมือนท่านจะเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมถึงได้ทำการชุบแข็งให้กับหัวลูกศรล่ะ กระผมนะไม่แน่ใจว่าท่านรู้หรือไม่ แต่การชุบแข็งโลหะ มันจะทำให้โลหะแข็งขึ้นก็จริง แต่โลหะชนิดนั้นก็จะเปราะขึ้นตามไปด้วย หัวลูกศรจะถูกทำลายทันทีที่กระทบเข้ากับเกราะของศัตรู แทนที่มันจะเจาะทะลุเข้าไปตามปกตินะ นั่นก็ใช่ แต่ว่าขั้นตอนของเรายังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ ผมจะใช้การอบคืนตัวควบคู่ไปด้วย การอบคืนตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะ เขามีอธิบายเอาไว้นะ การอบคืนตัวคือเมื่อชิ้นงานเหล็กกล้าผ่านการชุบแข็งมาแล้วเนี่ย มันจะเกิดความแข็ง แต่มันเป็นแข็งเปราะนะครับ มันจะทำให้เกิดความเครียดภายในเนื้อเหล็กนะครับผม แล้วก็การนำไปใช้งานในบางประเภทก็ไม่เหมาะกับในเหล็กประเภทนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าชิ้นงานเนี่ยถูกนำไปใช้งานในประเภทที่ต้องผ่านแรงกระแทกแรงๆเนี่ย เหล็กอาจจะเกิดการแตกการร้าวได้นะครับ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับสภาพชิ้นงานนั้นซะก่อน หลังจากที่ทำการชุบแข็งมา ซึ่งวิธีการนั้นก็เรียกว่าการอบคืนตัวนะครับ หรือว่าการ tempering นะครับผม วิธีการนี้จะเป็นการเพิ่มคุณสมบัติของความเหนียวเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นการให้อุณหภูมิของเหล็กเนี่ยไม่ ไว้ในระดับอุณหภูมิที่คงที่แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้มันเย็นตัวลงนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการทำให้เย็นตัวอย่างเร็วเหมือนกับการชุบแข็งเนาะ ทำให้เหล็กเนี่ยจะมีการยืดตัวเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็สูญเสียความแข็งลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็คือว่าอยู่ในระหว่างค่ากึ่งกลางที่พอดีพอดีนะครับ ไม่แข็งเกินไปจนเปราะนะ ไปต่อกันในส่วนของนิยายนะครับผม แต่ว่าถึงอย่างนั้นมันก็จะกินเวลานานกว่าการทำหัวลูกศรแบบปกติหลายเท่า ดูเหมือนกับว่าเราจะได้ทำงานที่ต้องใช้แรงกายอีกครั้ง ซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะชื่นชอบมันสักเท่าไหร่นัก สมิธขมวดคิ้วขึ้นมาเล็กน้อย ดูเหมือนเขาจะรู้ว่าเรากำลังคิดอะไร เอ้ท่านคิดจะทำหัวลูกศรทั้งคืนเลยเลยกระผมไม่เข้าใจจริงๆเลย ว่าทำไมท่านถึงต้องทุ่มเทเวลาให้กับการผลิตลูกธนูมากถึงขนาดนี้ มันเป็นเพียงแค่ไอเทมที่ใช้ครั้งเดียวเราทิ้ง คนซื้อนะเขาไม่รู้หรอกว่าท่านผลิตด้วยวิธีการที่ยากลำบากแค่ไหน เหตุใดจะต้องไปเสียเวลากับมันด้วยนะ ทำไมน่ะเหรอ เหตุผลที่เราต้องเพิ่มขั้นตอนให้กับมัน ให้มันซับซ้อนนั้นง่ายมาก เราตอบสมิธไปในขณะที่มือกำลังกำค้อนทุบเหล็กเส้น ถ้าผมสร้างมันให้ดีกว่าคนอื่นเล็กน้อย ผมก็จะขายมันได้แพงกว่าคนอื่นเล็กน้อยเช่นกัน สมิธเข้าใจในจุดประสงค์ของเราได้ในทันที หลังจากนั้นเขาก็ไม่คิดจะพูดแทรกอะไรขึ้นมาอีก เราสร้างหัวลูกศรขึ้นมาจำนวนมากโดยทำซ้ำไปมาระหว่างการขึ้นรูป ชุบแข็งและการอบคืนตัว เวลาผ่านไปเนิ่นนานโดยไม่รู้ตัว เราเริ่มเกิดอาการปวดเมื่อยตามร่าง แต่ว่าที่แย่ที่สุดก็คือความร้อนจากเตาหลอม ท่าทางการใช้ค้อนที่เงอะงะของเราในตอนแรกได้พัฒนาความชำนาญขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างรวดเร็ว ติ้ง ค่าสถานะความภาคเพียรเพิ่มขึ้น1แต้ม ค่าสถานะความชำนาญเพิ่มขึ้น1แต้ม ค่าสถานะที่เพิ่มขึ้นได้ทำให้เราหายเหนื่อยไปเป็นปลิดทิ้ง ในโลกนี้เราทำทุกๆอย่างโดยที่ไม่ยอมเกี่ยงเพื่อให้ค่าสถานะเพิ่มขึ้นมาจากเดิม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ชิ นี่มันงานใช้แรงงานที่เราเกลียดนี่หว่า แต่ว่าทำไมเราถึงได้รู้สึกสนุกถึงขนาดนี้กันนะ หรือว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นเกม สักวันเราคงได้เสพติดการใช้แรงงานแน่เลย แต่ว่าจะมีวันที่เราสามารถสนุกไปกับงานกรรมกรในโลกจริงได้งั้นเหรอ เป็นเรื่องที่น่ากังวลไม่น้อย เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ชั่วชีวิตที่เหลืออยู่คงได้นอนบนเตียงเพราะโรคกระดูกพรุนแน่ แคลงแคลงแคลง ถึงจะบ่นแต่เราก็ยังไม่ยอมหยุดมือที่ทุบลงไปบนเหล็กเส้นตรงหน้า หัวลูกศรถูกขึ้นรูปอย่างง่ายดายด้วยทักษะการใช้ค้อนที่ชำนาญและซับซ้อนของเรา เราหยุดพักหายใจอยู่ครู่หนึ่ง แขนของเราออกอาการชาจนเริ่มไร้ความรู้สึก ผิวหนังร้อนเผาเหงื่อไคลไหลย้อยทุกซอกมุมร่างกาย แต่เราก็ยังฝืนร่างเอาไว้ได้ สมาธิของเรายังคงมั่นคงอยู่ถึงแม้ว่าความอดทนของร่างกายใกล้จะหมดลงเต็มที ติ้ง ทักษะความอดทนของช่างตีเหล็กในตำนานแสดงผล สมาธิ ความอดทน และพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเป็นเวลา1ชั่วโมง ความรู้สึกเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับร่างเมื่อครู่ได้อันตรธานหายไปเป็นปลิดทิ้งในทันที เรารู้สึกเหมือนกับว่าได้เกิดขึ้นมาใหม่ เป็นความรู้สึกเดียวกันกับตอนที่ได้กินซีเรียลคู่กับนมสดสักแก้วหนึ่งในยามเช้า โอ้ ฮะต่อเลย โอ้ เราสลับไปมาระหว่างการขึ้นรูปและการหลอมแร่อย่างตั้งใจ สมาธิที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลได้ส่งผลอย่างชัดเจนกับรูปทรงของหัวลูกศร บางทีเราอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองมากไป แต่หัวลูกศรที่เราทำขึ้นมา มันช่างมีรูปร่างที่งดงามจนบรรยายไม่ถูก ในสภาพที่เหงื่อไหลไคลย้อยต่อหน้าเตาหลอมเช่นนี้ เรากลับรู้สึกมีความสุขได้อย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่งานกรรมกรทั่วไป แต่ว่ามันคืองานศิลปะ ในชีวิตจริง เราไม่เคยมีพรสวรรค์ในเรื่องไหนๆเลย จึงไม่เคยรู้สึกพึงพอใจในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงมาก่อน เราแค่เพียงอาศัยความอดทนที่มีมากกว่าคนอื่นๆ รีบทำงานให้มันเสร็จๆไปก็เท่านั้น แต่ว่าในตอนนี้เรามีพรสวรรค์แล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ในเกม แม้จะแค่ในโลกซาทิสฟาย แต่เราก็หาพรสวรรค์ของตัวเองจนพบ เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เคร่งเคร่ง จังหวะการลงค้อนอย่างสม่ำเสมอได้ทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมใจอย่างบอกไม่ถูก ติ้ง ทักษะลมหายใจของช่างตีเหล็กในตำนานแสดงผล ไอเทมที่ท่านผลิตขึ้นจะมีประสิทธิภาพมากกว่าไอเทมทั่วไป ทักษะลมหายใจของช่างตีเหล็กในตำนาน เลเวลทักษะ 1 เมื่อใดก็ตามที่ท่านสร้างไอเทมขึ้นมาด้วยความตั้งใจ เจตจำนงของแพ็กมาจะถูกใส่ลงไปในไอเทมนั้นด้วย ค่าสถานะทั้งหมดของไอเทมเพิ่มขึ้นจากเดิม 5% มีโอกาสน้อยมากที่จะเพิ่มคุณสมบัติพิเศษลงไปในไอเทม ลูกธนูยัฟฟ้าทั้งหมด 100 ดอก เสร็จสมบูรณ์แล้ว ลูกธนูยัฟฟ้ารุ่นพิเศษ ระดับไอเทม Epic พลังโจมตี 35-42 ลูกธนูที่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือพรสวรรค์สูง ซึ่งมีทักษะอันยอดเยี่ยม แต่เขายังอ่อนประสบการณ์และไม่เป็นที่รู้จักมากนัก การหลอมรวมระหว่างแร่ยัฟฟ้ากับแร่เหล็กกล้า ได้ทำให้เกิดโลหะที่มีอานุภาพในการเจาะทะลุทะลวงสูง ลูกธนูชนิดนี้สามารถมองข้ามพลังป้องกันของศัตรูได้ในบางครั้ง มีโอกาสปานกลางที่จะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรู น้ำหนัก 0.1 หน่วย เมื่อไอเทมระดับ epic ถูกสร้างขึ้น ค่าสถานะทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน4แต้มถาวร ชื่อเสียงระดับทวีปเพิ่มขึ้น 80 หน่วย ภารกิจสำเร็จ ความสัมพันธ์กับสมิธเพิ่มขึ้นเป็นระดับสูงสุด ท่านได้รับค่าประสบการณ์ 300 หน่วย เลเวลของท่านเพิ่มขึ้น 1 ระดับ ถึงแม้ว่าภารกิจจะสำเร็จจน level up แต่เราก็ไม่มีเวลามามัวดีใจในเรื่องนั้น ลูกธนูระดับ epic งั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าลูกธนูทุกชนิดควรจะอยู่ในระดับเกรดทั่วไปหรอกหรือยังไง ไม่เคยเห็นลูกธนูระดับ epic มาก่อนเลยฮะ ตัวเรารู้สึกตัวเบาโหวงยังบอกไม่ถูก เฮ้ยบ้าชิบ ไอเทมที่ใช้แล้วหมดไประดับ epic เนี่ยนะ ทำไมไอเทมระดับ epic ถึงดันมาโผล่ตอนที่เราผลิตลูกธนูกันแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นอาวุธหรือว่าชุดเกราะแล้วล่ะก็การสร้างไอเทมระดับ epic ขึ้นมาได้จะถือว่าเป็นกำไรอย่างสุดขีดแต่ว่ากับลูกธนูนั้นต่างออกไปลูกธนูคือของที่ใช้แล้วหมดไปดังนั้นถึงลูกธนูจะมีคุณภาพที่ดีมากแค่ไหนแต่ราคาของมันก็ไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้สูงมากนัก เรารู้สึกแย่ขึ้นมาในทันที ชิ ไอ้สมิธไอ้บ้านั่นมันน่าจะสอนให้เราสร้างอาวุธหรือไม่ก็ชุดเกราะมากกว่านะ เราเริ่มเกลียดชังสมิธขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลเป็นเพราะว่าเขาเดินสอนให้เราผลิตลูกธนูแทนที่จะเป็นสิ่งของมูลค่าสูง ทุกครั้งที่เรามองไปยังลูกธนูทั้ง100ดอกที่สร้างขึ้นมาความโมโหก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาทีละนิด โอ้โห นี่ขนาดว่าท่านที่ยังเพิ่งจะจบหลักสูตรแรกแต่กลับสามารถผลิตไอเทมระดับสุดยอดออกมาได้แล้วเลยเนี่ย นี่มันลูกธนูในฝันชัดๆเลยเป็นครั้งแรกที่ข้ามองเห็นถึงความงดงามของลูกธนูโอ้ไม่ผิดแน่ท่านจะต้องเป็นแพ็กมากลับชาติมาเกิดแน่นอน ท่านอาจจะเริ่มเบื่อในความตื่นเต้นดีใจของข้านะแต่เชื่อเถอะว่าท่านนะสุดยอดมากเลย ตัวเรารู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยจากคำพูดเหล่านั้น ก็นับว่ายังมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง อย่างน้อยเราก็สามารถสร้างไอเทมระดับ epic ขึ้นมาได้โดยที่มันไม่ล้มเหลวไปซะก่อน สงสัยคราวนี้เทพธิดาแห่งโชค คงจะรู้สึกเห็นใจเราไม่มากก็น้อย ผลจากการผลิตไอเทมระดับ epic ทำให้ค่าสถานะทั้งหมดของเราเพิ่มขึ้น4แต้มอย่างถาวรและชื่อเสียงระดับทวีปเองก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน แถมลูกธนูก็นับว่ามีความสุดยอดมากในตัวแทบไม่มีลูกธนูชนิดใดในเกมเลยที่มีพลังโจมตีสูงกว่า40 หน่วยแบบของเรารวมไปถึงคุณสมบัติพิเศษในการเจาะเกราะนั่นอีกด้วย ลำพังแค่ลูกธนูดอกเดียวกลับมีพลังโจมตีสูงกว่าอาวุธทั่วไปของเลเวล 20 อีกแล้วเนี่ย หากว่าคิดในแง่ดีแม้จะเป็นไอเทมที่ใช้แล้วหมดไปที่มีราคาต่ำก็จริงอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันยอดเยี่ยมจนเข้าตาคนซื้อแล้วก็บางทีเราอาจจะทำกำไรได้ไม่น้อยอยู่เหมือนกัน เฮ้ยเราไม่ควรใจร้อนด่วนได้สิ เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก้าวไปทีละขั้น ยังไงซะเราก็มีทักษะการผลิตของช่างตีเหล็กในตำนานอยู่กับตัว ไม่ว่าเราจะสร้างอะไรขึ้นมาความสามารถของมันก็จะเพิ่มจากเดิมขึ้นทันที 10% ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะผลิตลูกธนูยักษ์ฟ้าเหมือนกับของคนอื่นแต่พลังโจมตีของลูกธนูยักษ์ฟ้าที่เราผลิตขึ้นนั้นจะสูงกว่า ในมุมมองของคนซื้อแล้ว ยังไงพวกนั้นก็ต้องเลือกซื้อลูกธนูของเรามากกว่าลูกธนูยับฟ้าทั่วไปแน่นอน แต่ว่าพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นแค่ 10% นั้น จะมากพอทำให้คนยอมควักเงินจ่ายเพิ่มขึ้นเลยเชียวหรือ ก็จริงอยู่ การที่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ 10% คงจะไม่อาจทำให้คนซื้อยอมจ่ายเพิ่มได้ ดังนั้นเราจึงต้องเพิ่มขั้นตอนในการผลิตเข้าไป เราเลือกใช้การชุบแข็ง การขึ้นรูป และการอบคืนตัวเพื่อทำให้ทักษะของเราแสดงผลกับลูกธนูได้อย่างเต็มที่ เราหวังว่าจะให้ลูกธนูยับฟ้าที่ผลิตขึ้นมีคุณสมบัติสูงกว่าลูกธนูทั่วไปเกินกว่า 10% เราจึงจำเป็นจะต้องเพิ่มขั้นตอนการผลิตเข้าไปให้ซับซ้อนมากที่สุด แต่ว่าทันทีที่เราผลิตสำเร็จ ความสามารถของมันกลับดีกว่าที่เราคิดเอาไว้มาก ลูกธนูยักษ์ฟ้ารุ่นพิเศษของเรามีพลังโจมตีที่สูงกว่าลูกธนูยักษ์ฟ้าทั่วไปถึง 15 หน่วย แถมยังมีความสามารถในการมองข้ามเกราะป้องกันทั้งหมดของศัตรูได้อีกด้วย ดังนั้นแล้วไม่ว่าลูกธนูของเราจะมีราคาสูงแค่ไหน แต่ผู้เล่นชั้นแนวหน้าก็จำเป็นจะต้องเลือกซื้อจากเราไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แน่นอน สุดยอดทักษะที่ได้จากคลาสผู้สืบทอดแห่งแพกมา ค่าสถานะ 40 แต้มที่ได้มาจากตอนเลเวลติดลบ ค่าสถานะที่เพิ่มขึ้นได้จากการผลิตไอเทมระดับ epic และสุดท้าย ลูกธนูยักษ์ฟ้ารุ่นพิเศษที่สามารถขายได้ในราคาสูงลิบ วันนี้คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเราอย่างไม่ต้องสงสัย เฮ้ย รู้สึกดีมากกว่าวันเกิดของตัวเองซะอีก ที่จริงแล้ววันเกิดของเรา คนที่จำได้คงมีเพียงแต่เซฮีน้องสาวของเราเท่านั้น แถมทุกปียังต้องมานั่งฟังเธอบ่นอยู่ตลอดทั้งวันว่า นี่ พี่คิดจะนั่งอยู่เฉยๆที่บ้านอย่างนั้นเหรอ หรือไม่ก็ พี่ไม่มีเพื่อนบ้างหรือไงเนี่ย แต่ในปีนี้เราจะเอาคำพูดเหล่านั้นไปพูดกับเซฮีในวันเกิดของเธอบ้าง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่วันนี้เราจะมีความสุขมากกว่าวันเกิดอันแสนเดียวดายในปีก่อนๆ สมิธยืนจ้องมองเราที่กำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่งราวกับคนเสียสติ จากนั้นเขาก็ยื่นลูกธนูยับฟ้าทั้งหมด100ดอกนั่นกลับคืนมาให้กับเรา ในตอนแรกกระผมคิดว่าจะให้รางวัลตอบแทนแค่ครึ่งหนึ่ง แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว ตัวกระผมไม่คู่ควรกับลูกธนูอันงดงามทั้ง100ดอกนี่เลยสักนิด ท่านนะเก็บพวกมันไว้เถอะ เฮ้ หรือนี่จะเป็นเพราะว่าค่าความสัมพันธ์ที่ถึงขีดจำกัดกันนะ แต่ก็ช่างเถอะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไร มันก็นับว่ายอดเยี่ยมทั้งนั้น หัวใจของเราเต้นไม่เป็นจังหวะ เราเข้าโผกอดสมิธผู้ซึ่งเป็นเหมือนกับปู่แท้ๆของเราอย่างไม่อาย คุณใจดีกับผมมากเลย ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ แต่ผมก็จะไม่มีวันลืมคุณเลย สมิธสวมกอดเราพร้อมด้วยน้ำตาที่พลั่งพลูออกมา อันจะไปแล้วหรือน่าเสียดายนัก ถ้าหากว่ามีวาสนาต่อกัน เราคงได้พบกันอีกแน่ กระผมไม่อยากให้ท่านไปเลย สมิธจ้องมองเราด้วยใบหน้าแดงก่ำ ประหนึ่งเป็นนกยุงตัวผู้ที่กำลังสยายแผนหางในฤดูผสมพันธุ์ สมิธพยายามเหนี่ยวรั้งเอาไว้ด้วยค้อนเหล็ก แหนบเหล็ก และกล้ามเนื้ออันสมส่วนของลำตัวท่อนบน ดูเหมือนกับว่าหมอนี่จะเป็นพ่อม่ายมานาน คงจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่น้อยเลย บางทีอาจจะเป็นเพราะค่าความสัมพันธ์ที่มีถึงขีดจำกัดของเรา ก็เลยเปลี่ยนให้สมิธกลายเป็นพวกรักร่วมเพศมาชอบเราอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ บางทีหมอนี่อาจจะเป็นพวกรักร่วมเพศมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ได้ ภาพลักษณ์ของสมิธที่สั่งสมมาทั้งหมดพังทลายลงในทันที เราพยายามรีบออกจากโรงตีเหล็กให้ได้เร็วที่สุด ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนนะ เราคว้าลูกธนูยับฟ้ารุ่นพิเศษทั้ง100ดอกเอาไว้และเดินออกมา แต่ทว่า ด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ติดลบ 100% เราจึงทำได้เพียงแค่ก้าวเท้าออกมาอย่างเชื่องช้าเหมือนกับเต่าคลาน เมื่อสมิธเห็นดังนั้นก็รีบเข้ามาโผกอดเราเอาไว้จากทางด้านหลังในทันที
กระผมรู้อยู่แล้วว่าท่านเองก็ไม่อยากจะจากกระผมไปใช่ไหมท่านเองก็รับรู้ได้ถึงความหลงไหลที่กระผมมีต่อท่านใช่หรือเปล่าท่านนะคือผู้ที่เป็นช่างตีเหล็กที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และหัวใจอันแข็งแกร่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วกระผมก็จำจะต้องละทิ้งความเห็นแก่ตัวไป อย่าห่วงเลยกระผมนะจะไม่มีวันลืมท่านจนถึงวันที่นอนในโลง ไม่สิต่อให้กระผมลงไปนอนในโลงก็จะไม่มีวันลืมท่านอย่างเด็ดขาด
เฮ้ยอีเจ้าบ้านี่เลิกพูดจาชวนขนหัวลุกได้แล้ว สมิธเหมือนกับโดรันทุกๆประการ เราต้องถูก NPC เข้าใจผิดเพียงเพราะความเร็วในการเดินที่เชื่องช้าอีกครั้ง เราพยายามสลัดสมิธให้หลุดพ้นอย่างยากลำบาก หลังจากนี้ไปเราต้องรีบนำลูกธนูไปขาย รีบหาคลังเก็บของ และรีบย้ายไปยังหมู่บ้านอื่นให้เร็วที่สุด